ทุกวันศุกร์เนฮาจะเอนตัวพิงกำแพงบ้านของเธอเพื่อแอบมองสระว่ายน้ำของบ้านตรงข้ามอาจุนจะว่ายน้ำพลิกผมไปด้านหลังและเห็นกล้ามท้องของเขาเธอก็ใจละลายทันทีเธอหลงใหลเขามากจนกลางคืนเมื่อดูรูปเขาเธอมักทำเรื่องเกินขอบเขตและอธิษฐานว่าสักวันเขาจะสังเกตเห็นเธอบ้างแต่โชคไม่เข้าข้างเธออาจุนแต่งงานแล้วและมีครอบครัวที่มีความสุข3คนลูกสาวของเขาเป็นนักเรียนเก่งและเพิ่งได้รับการคัดเลือกเข้าวิทยาลัยชื่อดังแต่ค่าเล่าเรียน 75,000 ดอลลาร์ทำให้การเงินครอบครัวตึงเครียดแต่เนฮาไม่สนใจเรื่องนั้นเธออยากทำลายบ้านหลังนั้นและครอบครองอาจุนให้ได้เธอจึงวางแผนไว้วันหนึ่งตอนเย็นเธอแต่งตัวสวยงามไปที่บ้านอาจุนโดยอ้างว่าเป็นเพื่อนบ้านความตั้งใจจริงของเธอคือใกล้ชิดอาจุนเพื่อไม่ให้รีมาภรรยาของเขาสงสัยเนฮาแกล้งโชว์รูปสามีของเธอให้รีมาบอกว่าเขาไปทำงานข้างนอกรีมาสงสัยลดลงทันทีเธอไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธอกำลังจะแตกสลายตอนนี้เนฮาจะคอยส่องหน้าต่างบ้านเขาทุกวันและเมื่อเห็นความรักใดๆระหว่างสามีภรรยาความโกรธก็เต็มเปี่ยมในใจเธอคืนหนึ่งเธอตัดสินใจลงมือเธออบเค้กพิเศษผสมสารเคมีแปลกๆและมอบให้รีมาเป็นของขวัญวันนั้นเองรีมาต้องพบลูกค้าและกำลังหาของขวัญไม่เจอเธอจึงหยิบเค้กนั้นไปผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นตามคาดลูกค้ากินเค้กเกิดอาหารเป็นพิษและต้องถูกส่งโรงพยาบาลรีมาสูญเสียงานทันทีเธอโกรธมากมาหาเนฮาถามว่าใส่อะไรในเค้กเนฮาตอบด้วยความไร้เดียงสาคุณไม่ได้บอกฉันว่าลูกค้าของคุณแพ้อะไรเลยรีมาไม่รู้จะทำอย่างไรและต้องขอโทษเธอไม่รู้เลยว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการแก้แค้นเนฮาวันต่อมาเนฮาส่งเพื่อนโทรหารีมาแกล้งเป็นที่ปรึกษาการเงินรีมาสงสัยตอนแรกแต่เธอเสียงานและกังวลเรื่องค่าเล่าเรียนลูกสาวจึงตกลงไปพบกันเป็นการตัวต่อตัวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนเนฮาสถานที่คือร้านกาแฟใกล้บ้านที่อาจุนมักไปเมื่อรีมาและที่ปรึกษานั่งคุยกันอาจุนเห็นเข้ารีมาอธิบายว่าเป็นแค่ที่ปรึกษาแต่เขาไม่ชอบให้เงินครอบครัวเสี่ยงและเกิดการทะเลาะกันคืนนั้นเนฮาแอบไปที่ลานจอดรถและตัดสายเบรกของรถรีมาบ่ายวันต่อมาเมื่ออาจุนรู้ว่ารีมาสูญเสียงานการทะเลาะของทั้งคู่ยิ่งรุนแรงขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายรีมายังลืมพิธีรับปริญญาลูกสาวที่เข้าใจสถานการณ์ไม่อยากเพิ่มความเครียดจึงขอให้เนฮาแต่งหน้าให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเนฮาเมื่อรีมากลับบ้านเนฮาบอกว่าเธอไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนแล้วรีมาโกรธแต่พูดเพียงว่าครั้งหน้าอย่าทำอะไรโดยไม่บอกฉันรีมาออกไปพิธีด้วยรถแต่รถเสียกลางทางเธอไม่รู้เลยว่าเป็นการทำลายจากเนฮาเมื่อกลับถึงบ้านรีมาเห็นเนฮาหัวเราะคุยกับสามีและลูกสาวเหมือนเธอเป็นคนนอกและข่าวร้ายที่รออยู่ยังมาไม่ถึงเธอได้รับข้อความว่าเงินลงทุน 75,000 ดอลลาร์หายไปทั้งหมดเบอร์เอเย่นก็ปิดเครื่องพร้อมกับเงินนั้นไปด้วยรวมถึงค่าเล่าเรียนลูกสาวอาจุนโกรธรีมามากกล่าวว่าเธอทำอะไรไม่ได้เลย